มาไม่ต้อง
เอาใหม่เบน มีสมาธิก่อน
อย่าเพิ่งอย่ายังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม นักแสดง standby ที่จุดสตาร์ทค่ะ ทำสมาธินึกถึง character ตัวเองนึกถึงเรื่องราวก่อนที่จะมาเข้าฉากนี้ เกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงเล่นให้ชัดที่สุด ให้เห็นตัวละครใหม่ๆ ให้ทุกคนเชื่อให้ได้ และมีสมาธิไม่ว่าคนดูจะหัวเราะหรือส่งเสียงอะไรก็ตามอย่าหลุดอย่าเสียสมาธินะคะทุกคนอยู่จุดจุดสตาร์ทแล้วนะคะ สมาธิและ ห้า สี่ สาม สอง action
ไอ้จริงเอ้ยจริง
ใครเนี่ย
จริง พี่เองพี่เองพี่ไม้พี่ไม้
เฮ้ย
พี่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอพี่ไม้
เออ เป็นไงบ้างวะที่บ้านนี่
ก็ดีนะนี่พ่อกับแม่ไม่อยู่จ้ะ หนูกำลังช่วยแม่
โอ้ยพี่พี่หิวข้าวเลยตอนนี้พี่หิวข้าวมากเพิ่งกลับมาจากบ้านแล้ว
ผ้าฟืน หิวแล้วเหรอไปไปในครัวมีกับข้าวจ้ะ
โอเคโอเค
นี่ แม่ก็ทำกับข้าวทิ้งไว้แหละเห็นพ่อบอกว่าพี่จะกลับมาวันนี้
เออดีเลย
มีพะแนงเนี่ยมีพะแนงมีต้มจืดมีของที่พี่ชอบด้วยไง
เออ
เดินระวังด้วยเดี๋ยวมันตกคลองเนี่ย
เห็นไหม
อ่าอ่าไปเล่นตรงนู้นไปไปไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวพี่ซักผ้าตรงนี้นะ
ดีมากเลยวันนี้
มันเปียกไม่เล่นนะไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น
มันก็จะทำแล้วหนูช่วย ป้าฟืนตรงนี้แหละ ช่วงนี้ฝนมันตกไวพี่ ไอ้จุกมันเล่นอีกแล้วพี่ไอ้จุกมันเล่นอีกแล้ว มัน มันมาแล้วพี่ โอ้โห ไอ้ เอาอีกแล้ว ทุกทีเลย จะกินข้าวไม่ได้กินสักทีนะไอ้จุก
โหข้าเพิ่งกลับมามันโดนอะไรอย่างนี้เว้ย
มันขี้เลนอย่างนี้ทุกวันเลยพี่ปอน
เฮ้ยจัดการหน่อยเฮ้ย
อืม
โอ้
ทุกวันเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันนั่นใครวะ
จ้ะ เอาพี่จำมันไม่ได้ละก็อีบัวไงพี่จุกนี่แหละสมัยเด็กๆที่พี่ไม่ชอบมันนะ
มันดำนะตอนนี้เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า มันสวยแล้วตอนนี้
นี่แหละยายบัวคนนี้แหละ
ไม่ใช่แล้ว
อืมพี่พี่อย่างที่ผมอยู่นี่ทุกวันเนี่ยมันก็สวยขึ้นอย่างนี้แหละผู้หญิงนะ
อย่ามาอำกันเนี่ย นี่มัน มันสวยขนาดนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย
พี่ถามพูดอย่างนี้นี่คือพี่คิดอะไรกับยายบัวแล้วใช่ไหม
บัว ไอ้บัว
ใครอ่ะ
ข้าวไม้ข้าวไม้
ใคร
ไม้ไม้เจอกันตอนเด็กๆอะ
อะไรนะ
จำข้าได้เปล่า
ใครอ่ะ
ข้าวไม้ไม้ไม้ไปเป็นทหารมาแล้ว
อ๋อไอ้ไม้
หมาแล้วทำไม่ได้เลยบัว
อ๋อไอ้ไม้ที่ไทยกิ่งนะ ข้าจำได้
ไปงานวัดด้วยกันเปล่าคืนนี้
แล้ว ไม่ไปเว้ยเกลียด
เห็นไหมพี่มันเล่นตัวเหมือนเด็กๆไม่มีพิษเลย
ไปเล่นกับมันสิ
ข้าหล่อขนาดนี้ข้าไปเป็นทหารมาขนาดนี้มันยังไม่สนใจเลยเว้ย
ช่างมันพี่ไปหาไม้แถว น้องก็ได้
ไม่ดีมั้ง
เอาพี่ดูเปลี่ยนไปเนาะ เอางี้ผมว่านะ บุกเลย
บุกเลยอืมจะดีเหรอวะ เดี๋ยวคิดก่อนดีกว่า
ต้อง ผมว่าต้องให้พ่อกับแม่นะไปคุยกับพ่อกับแม่ยายบัว
ไม่ดีไง
เดี๋ยวรอพ่อกับแม่กลับมาก่อน
รอรอรอพ่อก็ได้มั้ง แต่ข้าคันจริงๆนะ
ไป ไปเอามาสิไปเอามาสิพี่จะซักผ้าเนี่ย โจ๊ก โจ๊กช่วยด้วย โจ๊ก
ยายบัวผู้หายลงไปช่วยแล้ว
โจ๊ก โจ๊ก
โอ้ยปืนปืน
ไอ้จุ๊บโอ้โหพี่เลนเป็นเด็กไปได้
โจ๊ก
โอ้ย โดนไปแล้ว ฟินเลยสิจุ๊บ
โจ๊ก แค่ไม่เป็นไรใช่ไหม
โอเคดีขึ้นแล้วใช่ไหม
จุ๊บโอ้ย ตกน้ำตลอดเลยนี่ดีนะ
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
เล่นเล่นปัญญาอ่อน
ก็
มันปลอดภัยก็ดีแล้ว
ไม่รู้จะตอบแทนเธอยังไงอ่ะ
อย่านะไม่กลับมือไอ้จุ๊บ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
รู้นะ
คืนนี้ไปงานวัดกับพี่
งานวัดเหรอ
เยี่ยมไป เออมีกำลังก็เล่น
ก็ได้ ไปสิ
โอเค ดีเลย เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
เอาจะไปงานวัดกันแล้วเหรอ ไปไปข้าวข้าวขึ้นเหลือข้าเลยไป
เอาไปเลยเหรอ
ไปขึ้นเรือ
มามาขึ้นเหลือ
ขึ้นเรือเลย
ไปพร้อมกันนะทุกคน
เฮ้ย มาสิ พี่จุกพี่จุก
เอออ่ะ